มั่นใช่ไหมคะ
งานหมั้นครับ
เป็นยังไงคะพี่โน้ตเมื่อเช้า
พิธีช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดี แล้วเราก็เตรียมตัวมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นพิธีสำหรับครอบครัวญาติๆที่สนิทกันอย่างเงี้ยครับ
บรรยากาศเมื่อเช้าอบอวลอบอุ่นขนาดไหนคะ
อบอุ่นดีแล้วก็กันเองดีครับ ก็คือเราตั้งใจที่จะแบบจัดงานแบ่งออกไปเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบต้อนรับทุกคนให้ได้ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างงานของเมื่อเช้าก็เป็นงานสำหรับครอบครัว
อืมญาติพี่น้องจริงๆค่ะ
กันเอง ครับ
เออ
ส่วนค่ะ
เป็นพิธีไทยหมดเลยเหรอคะหรือว่ามีจีน
เป็นพิธี
เป็นพิธ
ผสมีเนาะเป็นแบบจีนไทยอะค่ะ
ผสมแล้วก็เป็นพิธีจีน เพราะว่าเรามีเป็นพิธีแบบ
ยกน้ำชา
ยกน้ำชาอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกเมื่อเช้าเป็นไงบ้างคะน้องแพท
ก็ดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นมาตั้งแต่คืนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็นอนน้อยมาหลายวัน เมื่อคืนก็เลยน็อกแล้วก็หลับเร็ว
ป๊อกไปเลย
<laughs> ครับใช่ครับ
ฟังเลยแพทเป็นไงบ้างคะ
เจ้าสาวล่ะคะนอนหลับไหมคะเมื่อคืน
ส่วนแพทก็คือที่ผ่านมาบอกว่าชิลตลอดเมื่อคืนนอนไม่หลับจ้า
เออ
<laughs> มันเหมือนแบบเราพยายามไม่เครียดค่ะคือก็เตรียมงานทุกอย่างมาคิดว่าเออสบายๆแต่ว่าพอก่อนวันจริงก็เออตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
อืมอืม
ตอนอยู่ในพิธีแพทตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ตอนอยู่ในพิธีจริงๆไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะมีแต่ครอบครัวคือมีแต่ ญาติพี่น้องที่เราคุ้นเคยค่ะใช่ก็เลยสบายๆแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็ happy ค่ะราบรื่นมาก
ได้รับพร
เป็นไปตาม plan ที่เราวางไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเมื่อเช้า
ใช่คือทุกอย่างตรงตรงเวลามากเลยเนาะเราทำทุกอย่างตรงตามเวลาเป๊ะค่ะก็โชคดีมาก
ได้รับพรกันยังไงคะ
มีเลิกด้วยไหมคะพี่โน้ตเมื่อเช้า
มีฤกษ์ครับฤกษ์สวมแหวนตอน9:15ครับ ก็เลย พอฤกษ์สวมแหวนเสร็จปุ๊บเราก็มีฤกษ์อะไรอีกนิดนึงไม่ได้เยอะมาก
ๆใช่ต้องวิ่งกลับไปเคาะเตียงกลับมาก็มียกน้ำชาแบบพิธีจีนค่ะใช
เคาะเตียง ครับ ใช่
่
ก็คือทุกอย่างทันตามฤกษ์หมดเลย
ทานโชคดีมาก
ทันตามฤกษ์
<laughs> ลุ้นมากค่ะลุ้นมากจริง
พอโชคดีเราแบ่งเวลาได้ดีแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้มีแค่แบบกันเองครอบครัว ครับ
ขออนุญาตไปเรื่องสินสอดได้ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับน้องแพทเรื่องสินสอด
อ๋อสินสอดก็ทำทุกอย่างตามพิธีทำให้มันถูกต้องนะครับ ก็รู้สึกค่อนข้าง happy หวังว่าแพทเองเขาก็ happy อะครับอันนี้ครับ
ค่ะ
มูลค่ามันมหาศาลไหมคะ
เรื่องมูลค่าผมว่าตั้งแต่แรกคุณพ่อคุณแม่หมายถึงว่ามัมมี่ daddy ของแพทเนี่ยเขาก็ไม่เคยมาแบบ พูดถึงหรือเรียกร้องอะไรเลยอยู่แล้วตรงเนี้ยนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว การที่แบบ มัมมี่เนี่ยเลี้ยงแพทมาได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นมูลค่าที่ผมก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนได้นะครับตรงนี้ก็ขอบคุณ daddy กับมัมมี่ที่แบบ ถือว่าวันนี้ก็ยกลูกสาวให้แล้ว
ครับ
นะครับก็สัญญาว่าก็จะทำเต็มที่แล้วก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วครับตรงนี้
เมื่อเช้าคุณพ่อคุณแม่ฝากฝังน้องแพทกับพี่โน้ตยังไง
ก็
ทำไมถอนหายใจ
ยังตื่นเต้นอยู่โทษทีครับ
<laughs>
ตอนแรกว่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วแบบโหพี่ๆเยอะจริงๆ
หายใจเร็ว
<laughs> ครับก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตั้งแต่แรกก็ปกติเขาจะไม่ค่อยถามอะไรผมเยอะเท่าไหร่นอกจากมีประเด็นอะไรก็
อืม
จะถามเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยแพทก็เป็นคนที่สนิทกับคุณแม่มากๆมีอะไรเขาก็จะพูดคุยกับคุณแม่แล้วก็มาพูดคุยกับผม แล้วก็ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณแม่กับคุณพ่อของแพทเนี่ยก็คง ไม่ได้ดูจากแค่คำพูดนะครับผมเชื่อว่าการกระทำหลายๆอย่างที่ ผมคิดว่าเราก็ชัดเจนแล้วก็ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายให้เขาได้เห็น นะครับทีนี้มันก็ วันนี้ก็คงไม่ได้พูดอะไรกันเยอะเหมือนเดิม เพราะว่า <laughs> ใช่ไหม
แต่นี่ก็พูดเยอะอยู่นะวันนี้ทำได้ดีมากทำได้ดีมาก <laughs>
โอเคเหรอ โอเคครับก็คงไม่ได้พูดอะไรกันเยอะกับทางคุณพ่อคุณแม่เขานะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาก็คงดูที่ดูเราที่การกระทำด้วยครับ
เมื่อเช้ามีแบบว่าซีนประทับใจเป็น
มีน้ำตาไหมคะ
น้ำตาไหลไหมคะ
มีเบาๆ คือบอกตัวเองแล้วไม่ได้ เดี๋ยวแบบ
เดี๋ยวเมคอัพหลุด
ต้องมาใช่เดี๋ยว makeup หลุดอุตส่าห์แต่งหน้าตั้งนานก็ มีบ้างค่ะเวลาคุณพ่อคุณแม่อวยพรเนาะญาติผู้ใหญ่อวยพรเราก็จะแบบ
ครับ
เออมันก็ซึ้งค่ะแต่เบาๆลื่นๆเบาๆค่ะ
เออ
คุณโน้ตล่ะครับมีน้ำตาซึมน้ำตาไหลบ้างไหม
วันนี้ยังเกือบซึม
ไม่นะ เกือบเหรอ
เกือบซึม
คืออะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ซึมมากครับ ก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืมตื่นเต้นอยู่
ครับ
ครับเราทั้งคู่วางแผนยังไงบ้างครับวันนี้มั่นแล้วงานฉลองอะไรยังไงวันไหนอะไรยังไงบ้างครับ
วันนี้วันมั่นแล้วก็งานฉลองเนี่ยจะเป็นวันที่22นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนๆแล้วก็คนที่เรารู้จักหรือคนที่เราร่วมงานด้วยเงี้ยครับก็เป็นงานแบบ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลย ถึงเย็นเลยครับอันนี้ถึงดึกเลยครับ
ถึงดึกก็ว่าได้ค่ะ
ก็พอดี
ก็คือเป็น after party ไปเลย
<laughs> ใช่จะได้แบบเริ่มเร็วทุกคนก็สนุกขึ้นเร็วนอนเร็วอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ครับ เห็นเป็นช่วงแบบ festive ด้วยเงี้ยครับเป็นช่วงแบบใกล้วันคริสต์มาสปลายปี ก็อยากจะแบบมาให้ทุกคนสนุกสไตล์แบบของเรา celebrate กับเราไปเลยครับ
เนาะ celebrate กับเราไปเลย ค่ะ
สถานที่เป็นที่ไหนนะคะสำหรับงานฉลอง
สถานที่อยู่ที่ที่โรงแรมครับ
โรงแรม
ในกรุงเทพหรือ
ในกรุงเทพครับ
เป็นธีมอะไรอะครับผม
เป็นธีมสวนอังกฤษค่ะ คือเราก็พี่โน้ตขอหนูที่อังกฤษเราก็เลยคุยกันว่าเราก็อยากยกความเป็นแบบสวนอังกฤษมาผสมกับความเป็นไทยของเราเนาะแล้ว
ใช่แล้วเป็นงานกลางวันด้วยก็เลยเป็นแบบเป็นธีมแบบ
ค่ะ
garden อย่างเงี้ยครับ
น่าจะเบาสบายค่ะเหมาะกับอากาศช่วงนี้
ครับ
เจ้าสาวว่ากี่ชุดคะที่บอกเบาสบายนี่กี่ชุดคะวันนั้น
จริงๆก็จะเป็น2ชุดหลักค่ะชุด after ก็จะเป็นแบบทะมัดทะแมงแล้วแบบกางเกงสบายๆก็3ก็ได้อะ3 <laughs> ตอนแรกบอกว่า2แต่ว่า ไม่ได้ต้อง3ค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเกิดแล้วคำมั่นสัญญาที่ให้กันพอในวันนี้มันมาถึงแล้วเราได้แลกเปลี่ยนยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่ะพี่โน้ตกัน
หรือมีอะไรอยากบอกน้องไหมคะ
ก็
คำมั่นสัญญาเหรอ
คำมั่นสัญญาก็เคยบอกน้องว่า คือจริงๆต้องขอบคุณน้องที่ทำเขาแบบเหมือนเข้ามาในชีวิตผมแล้วให้ผมรู้สึกว่า happy นะครับทีเนี้ยผมพอผม happy ก็รู้สึกว่าอยากให้น้องเนี่ยเขา happy ด้วยอยากให้เขามีความสุข และความสุขครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าก็อยากจะแบบมันต้องเสียสละ
อืม
นะครับเพราะว่า อยากเห็นเขามีความสุขมากกว่าความสุขของเราอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมก็ ตั้งใจเอาไว้แล้วก็คิดว่าก็ทำให้แพทเสมอมานะครับตรงนี้
แล้วอยากบอกอะไรพี่โน้ต
ของแพทเองล่ะคะ
ก็จะคอยดูแลค่ะแล้วก็จะอดทนมีแต่คนบอกว่าความรักแล้วการแต่งงานคือเราต้องอดทนกันนะคืออุปสรรคมันเยอะแน่นอนเราก็ต้องสู้เพื่อกันและกันแล้วก็จะคอยเป็นแบบ support system ของเขา
ครับ
ใช่
ก็เข้าใจว่าวันนี้เป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับแต่ว่า
อืม
ทุกอย่างก็มีการ เหมือนเขาบอกว่าอะไร ลืม
like ต้องเรียนรู้ต้องเปลี่ยนแปลงไปตัวเองไปเรื่อยๆหรอ หรือหมายถึงอะไร
ก็คือ มันไม่มีอะไรแน่นอนทุกคนต้องบอกว่าเนี่ยต้องอดทนกันอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าโอเคก็
อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงใช่จะอายุจะสุขภาพอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดตรงนี้ก็คือสัญญากับเขาไว้
อยู่แล้วแต่ว่าเออ
ขออนุญาตถามในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสได้มีการวางแผนไว้บ้างหรือยังคะ
เรามีคุยกันครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อไหร่เป็นมีเลิกด้วยไหม
เรื่อง
จดทะเบียน
ยังครับยังไม่ได้จดทะเบียนครับ
แล้วแผนมีน้องล่ะคะหลายคนก็อยากเห็นเนาะคุณพ่อคุณแม่สวยเอ้ยแบบว่า
สวยหล่อ
สวยขนาดนี้หล่อขนาด
<laughs>
ครับ
นี้
ถูกเคาะกันหรือยังคะที่แบบว่าลังเลกันว่าจะยังไงอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่ดี
หรือเริ่มเลย
ละครจบไหมคะ
จริงๆก็
เรื่องมีน้อง
คนที่รีบคือพี่โน้ตค่ะ
ใช่คือ เรื่องมีน้องเนี่ยก็มีคุยกับแพทตั้งแต่ก่อนน้องก่อนขอเขาแต่งงานอยู่แล้วนะครับว่าถ้าวันหนึ่งผมแบบขอแต่งงานเนี่ยหมายความว่าผมก็อยากจะมีลูกเลยนะอะไรอย่างนี้ดูแล้วน้องเขาก็ไม่ติดอะไรนะครับด้วยอายุด้วยอะไรผมรู้สึกว่าก็พอดีแล้วก็รู้สึกว่า
<laughs> อืม อืม
ด้วยอายุตอนเนี้ยถ้ารีบมีสุขภาพมันก็จะแบบ
ใช
กลับ่มาแบบสุขภาพดีได้เร็วครับ
จริงค่ะคือหนูเองก็รู้สึกว่าเอออยากมีด้วยค่ะแล้วไหนๆถ้าเราอยากมีแล้วร่างกายเราพร้อมแล้วก็มีตอนนี้น่าจะดีกว่าค่ะไม่เหนื่อยตอนแก่
แสดงว่าเลย
แล้วเริ่มเลย
<laughs>
เริ่มเลย
เริ่มเลยไหม
ใจเย็นลูก
กี่คน
ไม่รู้อ่ะ
เลย
พี่บิวมาสักขนาดนี้ก็
จริงๆ
อันนี้น้องแพทยังเหลือละครอยู่ไหมฮะหรือว่าสามารถ
ถ้าจะมีลูกถ้าจะมีลูกแล้ว
เหลือจริงๆถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องค่ะเกมรักทรยศแต่ว่าถ่ายไปเยอะแล้วค่ะน่าจะต้นปีก็เสร็จเรียบร้อย
ได้เลย
น่าจะติดแล้ว
ในส่วนของพี่โน้ตถ้าจะมีลูกจะต้องมีดูฤกษ์ไหมครับว่าจะต้อง
ใช่ อืม
ออกตอนไหนออกตอน
ปีไหนอะไรยังไง
ออกตอนไหนภายใน
ไหนยังไง
ส่วนตัวไม่ค่อยดูเรื่องฤกษ์มากแต่ว่าถ้าสมมติมีเป็นธรรมชาติแล้วสามารถไปดูแล้วเราทำได้ตามธรรมชาติเนี่ย
มา
ธรรมชาติ
ก็จะยึดตามนั้น
แต่นั้นไม่ธรรมชาติเนาะถ้าดูแล้วก็
ไม่
<laughs> มันไม่ธรรมชาติ
หมายถึงว่า
ผม
ถ้าเลิกได้มาแล้วธรรมชาติพร้อมก็ไปเลย
โอ้โห
ใช่ครับแต่หลักๆอยากให้เรื่องของแบบความปลอดภัยสุขภาพของแพทกับอะไรอย่างนี้มาก่อน
อืม อืม
สักกี่คนดีคะ
ครับ อยากให้คนแรกแบบ
ดูว่าแพทไหวหรือเปล่า
ดูว่าแพทไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เป็นไปได้อยากมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วครับ
เออ
แล้วตรงแพทเรารู้สึกยังไงบ้างถ้าเราจะต้องเป็นแม่เรา
อืม
พร้อมแค่ไหน
ก็โอ้โหมันคงเป็นอีก part ของชีวิตที่นึกไม่ถึงเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า ก็พร้อมนะคะเราจะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในอีกทิศทางของชีวิตแล้วก็คงท้าทายมากๆค่ะไม่ยังไม่คิดค่ะว่าต้องการกี่คนไม่ได้อยากฟันธงก็ขอดูทีละคนไปก่อน
แอบศึกษาหรือหาข้อมูลเรื่องของการเตรียมตัวมีน้องไว้บ้างไหม
ยังค่ะ <laughs> ยังเลยค่ะแต่ก็ เดี๋ยวก็ต้องเริ่มแล้วเนาะ
พักนี้ยุ่งยุ่งยุ่งเรื่องงานช่วงนี้มากกว่าใช่ครับจัดงาน
ใช่ตอนนี้คือแบบจัดงานแต่งให้เสร็จก่อนให้ทุกอย่างมันแบบผ่านไปได้ด้วยดีแล้วเราค่อยคุยกันช่วงปีใหม่
ครับ อืม
ปีหน้าเจอเลยเนาะ
<laughs> ดู
มี มีแผนฮันนีมูนกันไหมยังครับเพื่อจะได้แบบว่ามีน้อง
ไปไหมไปฮันนีมูน
เออ
อะไรอย่างนี้
เราคุยกันว่าถ้าไปก็น่าจะช่วงสงกรานต์เลยเนาะที่จะว่างยาวๆแต่
ช่วงสงกรานต์
อืม
เพราะตอนนี้แบบ
ยังไม่ได้
plan ปีใหม่ plan อะไรใกล้ๆเนี่ยเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยครับเราขอให้ผ่านวันนี้แล้วก็วันที่22ไปได้ด้วยดีก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
ไปก่อน
ได้ครับเผื่อจะได้น้อง
อีกทีครับ
ไป
สงกรานต์กลับมา
โอ้โห
ครับ
คิดแค่คร่าวๆไหมคะว่าจะไปที่ไหนกัน
อยาก
ที่คุยคุยไว้เหรอ
<laughs> มันก็
ต่างประเทศใช่ไหม
น่าจะแบบอิตาลีอะไรแบบอยากเป็น feel
อืม
ครับ
แบบขับรถล่อง
ใช่อยากได้
แบบ
feel ขับรถแล้วก็ดูวิวไป
ใช่แบบ road trip
อะไรเงี้ยครับ
อยากเป็นรถท
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รีต
เป็น
ใช่
อย่างน้องแพทเองตอนนี้ก็เริ่มสร้างครอบครัวแล้ว
road trip
แล้วก็เดี๋ยวต้องมีแผนมีน้องต่อแล้วกับงานในวงการล่ะคะวางแผนไว้ไหมว่าเราจะหยุดไปเลยไหมหรือว่าจะยังไง
คุณโน้ตให้หยุดเลยไหมคะ
อ่ะ
โอเค
<laughs>
คือ ผมรู้สึกว่าแพทเนี่ยก็ทำงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วถึงจะอายุยังไม่เยอะนะครับเขาก็เริ่มทำงานมาตั้งแต่เด็กเลย ทีนี้ พอวันเนี้ยเราแต่งงานกันแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยผมก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ให้แพทเขาลองดูว่าหน้าที่อะไรเขาเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับถ้าเขาเลือกที่จะแบบ ทำต่อแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับชีวิตประจำวันของเขานะครับก็ยินดีให้เขาทำต่อแต่ว่าถ้าสมมติว่าบังเอิญมีน้องมาเราก็อาจจะต้องไม่รู้ว่าเบรกไปเลยหรืออะไรยังไงอันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องมาค่อยๆคุย
อืม
หน้างาน
กันครับอืม
ก็คงแล้วแต่จังหวะจริงๆอะค่ะแต่ตอนนี้ก็ยัง happy กับงานยังสนุกยังอยากทำเท่าที่ทำได้เลยค่ะใช่เดี๋ยวถ้าสถานะหรืออะไรสถานการณ์มันเปลี่ยนเราก็ค่อยว่ากันนะคะ
ใช่
ขอดูแหวนหน่อย
ขอดูแหวนของพี่โน้ตเหรอคะ
อันนี้คือแหวนที่พี่โน้ตแหวนจากคุณแม่ใช่ไหม
แหวนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับอันนี้แหวนจากคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ่ะเล่าที่มาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เล่าที่มาโอเคก็ วันไล่มาตั้งแต่วันที่ขอเลยดีกว่าวันที่
อืม
plan ที่จะไปขอแพทนะครับ
น้องแพทชู
ตอนนั้นแพทก็ พอทราบว่าเขาจะเดินทางไปต่างประเทศเป็นทริปครอบครัวเขากับ mommy daddy นะครับเลยก็เลยถือโอกาสว่าเออน่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะนะครับก็เลยไปบอกคุณแม่บอกที่บ้านว่าเออเนี่ยอยากจะไปขอน้องเขาแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคุณแม่เขาก็เตรียมแหวนมาให้วงหนึ่งนะครับก็เป็นวงที่ไปขอ แต่วงที่ไปขอไม่ใช่วงนี้พอดีว่าไซส์มัน ใหญ่ไปกลับมาแล้วคุณแม่เขาก็เลยแบบอ่ะให้เลือกใหม่อะไรเงี้ยครับก็เลยมาเป็นวงนี้ครับอืม
แต่จริงๆวงนี้พี่โน้ตแบบดีไซน์เองค่ะใช
ใช่ดีไซน์เองทำอะไรเองด้วยครับอืม่
ก็คือดีไซน์เเรือน
พี่โน้ตดีไซน์ยังไงเอา inspiration มาจาก
มีความหมายไหมคะ
ก็ดูไม่ <laughs> ความหมายจริงๆก็แค่จากของคุณแม่เนี่ยก็เป็นความหมายที่ดีแล้วนะครับมีมูลค่ามากครับแล้วก็ในทางกลับกัน
อธิบายยังไงดี มีมูลค่าต่อจิตใจมากค่ะ
ผมก็ได้เพชรเม็ดงามอันนี้จาก หม่ามี้ของแพทกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นมูลค่าที่ไม่สามารถ
โอ้โห
จะประเมินได้นะครับอันนี้ก็ขอบคุณหม่ามี้ด้วยครับ
Thank you
กี่บาทคะแอบทำ
ไม่แน่ใจเลยครับอันนี้
โอ้ ต้องถามคุณแม่ละ
<laughs> ต้องถามคุณแม่ครับ
โอเคค่ะ
<laughs>
ครับทั้งคู่มีอะไรอยากจะขอบคุณไหมครับที่ให้งานวันนี้เกิดขึ้นมาหรืออยากจะขอบคุณ
อ่ะโอเคเนาะโอเค
หรือจะขอบคุณกันและกันไหมครับว่าที่เดินทางมาถึงวันนี้
ใครเป็นพิเศษ อืมที่ทำให้เรามา
อื ม จริงๆก็ขอบคุณกันและกันทุกวันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ดีใจที่มีพี่ๆมาให้กำลังใจแล้วก็ดีใจที่
ครับ
ครอบครัวญาติพี่น้องทุกคนแบบอยากจะมา celebrate กับเราอยากจะมาฉลองกับเราคือเราก็ดีใจค่ะที่แบบ
ใช่ครับ
อ่ะในอีกก้าวสำคัญของเรามีคนที่เขาก็รักเราแล้ว support เราเนาะก็แค่นี้แหละค่ะขอบคุณจริงๆ
ครับ ก็ ใช่แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่เพราะอันนี้เป็นงานเหมือนงานวันที่2แล้วนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เหมือนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเราขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยที่วันนี้ก็ สละเวลามานะครับได้มาคุยกันครับอืม
อืม คุยเก่งนะวันนี้คุยเก่ง
เออวันนี้พี่
พยายามก่อน
โน้ตพูดเก่งมากเลยนะ
พยายามจริงๆ
เหมือนวันนี้พี่โน้ตพูดเยอะมากแพทมีอะไรอยากจะบอกพี่โน้ตไหมคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ทำได้ดีมากค่ะภูมิใจมากคือเราก็ เห็นเขาแบบจะเกรงพี่ๆทุกครั้งแต่คือ เขาก็ ทำได้ดีกว่าที่เราคิดนะคะก็เป็นตัวเองบอกว่าให้เป็นตัวเองไม่ต้องเกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงอยู่ก็พูดได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
โอเค
เรียบร้อย
ได้ครับเดี๋ยวให้
ขอบคุณค่ะเย้
นะครับ
ยืนแล้วกันนะคะ
ดีเลย
เอาไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้ครับ เรา
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่เห็น